พอดีวันนี้ผมไป รับรางวัลตัวนี้มาครับผม เป็นเกียรติบัตรของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ได้ที่2ครับปีนี้ ประเภทเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสมปี 65 ตั้งแต่วันที่ 31 มีนานู่นนะครับ เพิ่งได้ไปรับรางวัลมา เนี่ยฮะจากผู้ว่า เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ทำยังไงได้รับรางวัล แล้วเขามีหลักเกณฑ์อะไรยังไงเวลาไปประกวดนั่นเองมา เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่าย สไตล์สวนกิตติธรา ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็แปลกใจนะครับว่าเพราะว่า ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็จะเจอผมอยู่ในสวนฝรั่งกิมจู ซะส่วนใหญ่ แต่จริงๆเนี่ยผมทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับเนี่ยอย่างปีนี้ผมไปรับรางวัลมานะเป็น ไร่นาสวนผสม ประกวดปีแรกครับได้ที่2แต่ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่า การทำสวนของแต่ละคนเนี่ย วัตถุประสงค์ก็แตกต่างกันออกไปอย่างผมเนี่ยผมจริงๆนะผมไม่ได้ทำเอาหน้าเลยหรอกนะครับที่ผมไปเอารางวัลไปได้รางวัลมาผมทำเพราะผมเน้นรายได้ แต่แล้วทีนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเขาก็เห็นว่ามันน่าจะต่อยอดมันทำให้คนอื่นเห็นว่าแนวความคิดเนี่ยมันควรจะไปให้คนอื่นได้ดูได้แชร์ความคิด ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ผมทำอะไรทำไมถึงได้ไอ้ใบประกาศนี้มา ทำสวนแบบไหนผมทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ก็ขออธิบายนิดนึงครับ คือของผมเนี่ยผมทำเป็นไร่นาสวนผสมในพื้นที่10ไร่ แล้วทีนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาเขาประกวดเนี่ยผมตรงๆเลยเวลาเขาประกวดเนี่ยเขาดูอะไรมั่งอย่างแรกเลยดูบัญชีของเรารายรับรายจ่ายในสวนเนี่ยซื้ออะไรขายอะไรได้เท่าไหร่อะไรยังไงคร่าวๆก็สัก3เดือน6เดือนเนี่ยฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดูความหลากหลายในสวนของเรา พืชที่ปลูกหลากหลายไหมเป็นพืชฤดูพืชไม่ฤดูพืชระยะสั้นระยะยาวระยะกลางหรือว่ามีไม้เศรษฐกิจอะไรต่างๆด้วยหรือเปล่า แล้วที่สำคัญคือการใช้วัตถุดิบในสวนอันนี้ผมขออธิบายอย่างเดียวนะวัตถุดิบในสวนผมชี้ไปเป็น ไผ่แล้วกันผมปลูกไผ่กิมซุงซึ่งไผ่กิมซุงเนี่ยออกหน่อทั้งปีแล้วได้ขายหน่ออยู่แล้วแต่ว่า สิ่งที่ได้จากไผ่ก็คือลำต้นไผ่กิมซุงลำต้นไม่สวยนะครับแต่ว่ามันแน่นมันตัน เอาไปทำรั้วเอาไปทำค้างผมเอาไปทำโรงสลัด แต่ผมเชื่อว่าที่ผมทำไร่นาสวนผสมตรงเนี้ยแล้วได้รางวัลมาเพราะว่าผมทำผักสลัดนะครับ ทำหลายอย่างก็จริงแต่ว่ามันเด่นที่ผักสลัดคือผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ยผักสลัดของผมจะเด่นหน่อยเพราะว่า ผมปลูกเป็นไฮโดรน้ำนิ่ง ไฮโดรน้ำนิ่งกับน้ำวนมันจะแตกต่างกันตรงที่ต้นทุนครับอย่างเราใช้พื้นที่สมมติว่า6ตารางเมตรเหมือนกันเนี่ย ไฮโดรน้ำนิ่งจะใช้ต้นทุนต่ำมาก แต่ว่าถ้าเป็นระบบน้ำวนเนี่ย ต้นทุนจะสูง แต่ว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยการขายของผมผมขายแค่โลละ100ทั้งปีครับ ผมไม่ได้สนใจว่าฤดูฝนฤดูนั้นเขาถูกเขาแพงผมไม่สนใจเพราะผมมองว่า ลูกค้าผมที่ซื้อผักผมไปเนี่ย ไม่ต้องมากังวลกับต้นทุนของผักไปกังวลกับต้นทุนของวัตถุดิบอื่นดีกว่า แล้วทีนี้ อย่างที่ผมเล่ามาก็คือระบบน้ำในสวนเราใช้ยังไงเราใช้พลังงานสะอาดไหมพลังงานทดแทนต่างๆในสวนที่เรามีการจัดพื้นที่การจัดการกับขยะ ปุ๋ยของผมมี2แบบ ซึ่งอย่างแรกก็พวกใบไม้นะครับอันนี้เราก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เก่งกับผมเรื่องปุ๋ยผมไม่ค่อยเก่งแต่ว่าปุ๋ยของผมคือปุ๋ยไฮโดรผมเหลือ ผมก็นำปุ๋ยตรงนี้ฮะไปปลูกพวกขึ้นช่ายผักชีต่างๆ เป็นปุ๋ยมือสองที่ไม่ต้องทิ้ง พอปลูกตรงนั้นเสร็จน้ำที่เหลือจากการปลูก ผมค่อยเอาไปรดพวกต้นไม้ตัวนี้มันจะดีมากครับเพราะปุ๋ยตัวนี้จะช่วยได้เยอะมากเพราะผมไม่ได้ปลูกแค่ฝรั่งเพราะเพื่อนๆหลายคนก็เห็นผมทำฝรั่งกิมจูลงคลิปบ่อยๆแต่จริงๆผมทำหลายอย่างครับในสวนเนี่ยจะมีไผ่มีมะพร้าวมีผักสลัดมีผลไม้ต่างๆ กล้วยนี่ก็ผมเชื่อผมปลูกกล้วยไม่เก่งครับแต่ว่ามันก็มีขายตลอดเนี่ย แล้วทีนี้ เขาจะถามถึงเรื่อง อะไรนะเครือข่ายตรงนี้สำคัญครับสำคัญเครือข่ายกับแนวคิดอันนี้ผมเล่าเรื่องเครือข่ายเครือข่ายของผมมี2อย่างครับคือฝรั่งกับ ผักตรงนี้ขอเล่าเรื่องผักแล้วกันเพราะว่าฝรั่งนี่ก็เพื่อนๆหลายคนก็ทำฝรั่งเหมือนกันที่ดูคลิปนะครับ ผักผมคือเวลาผมทำผมส่งร้านประจำหลายร้านมากซึ่งความต้องการมันเยอะแล้วทีเนี้ยผมทำไม่ทันแน่นอนครับ ผมไหวแค่นี้สมมติผมไหวแค่วันละ15โลแต่ว่าความต้องการมันเยอะกว่าผมก็จะมีการให้หลานให้เพื่อนหรือว่าให้เครือข่ายที่เขาสนใจในการทำผักเนี่ยฮะ เอาไปปลูกเพื่อที่ผมจะไปรับซื้อเข้ามาเพื่อไปขายต่อแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับ เวลาผมให้เครือข่ายผมไปปลูกแล้วเนี่ยผมไม่เคยได้ผักกลับมาคืนเลยครับ เพราะว่าเขาไปขายแล้วเขาก็มีตลาดหาได้สุดท้ายผมก็ไม่พอขายเหมือนเดิมแต่ก็ดีครับเพราะว่า เป็นการต่อยอดให้คนอื่นได้นำไปขายได้เป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาซึ่งถ้าเราคิดตรงนี้ได้เรามีแนวคิดแบบนี้ก็นำเสนอออกไปให้คนอื่นเนี่ย เพื่อนๆที่สนใจหรือว่าเกษตรกรคนอื่นขนาดของผมบางทีอยู่ต่างอำเภอก็ไกลกันอยู่ครับ ก็เอาไปปลูก อันนี้ได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เล่าถึง เครือข่ายนะครับทีนี้แนวคิดผมสั้นมากครับแนวคิดในการทำสวนคือผม เป็นคนที่แบบทำยังไงก็ได้ให้มันมีรายได้ตลอดมีรายได้ประจำรายวันรายเดือนรายสัปดาห์เมื่อก่อนผมคิดนะครับรายวันรายสัปดาห์รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปี ผมดูคลิปคนอื่นผมก็คิด มันโม้หรือเปล่าวะมันมีจริงเหรออันนี้คือผมเป็นคนแบบต่อต้านความคิดคนอื่นน่ะคือถ้าเรายังไม่ได้ทำด้วยตัวเองผมจะไม่เชื่อ แต่พอสุดท้าย มันก็ไปลงเอยที่ไร่นาสวนผสมก็เดี๋ยวนิดนึงครับเมื่อก่อนผมก็ทำพืชเชิงเดี่ยวก็ทำมาเยอะครับตั้งแต่ ทำมันทำข้าวทำอ้อยอะไรต่างๆเนี่ยแต่มาลงตัวที่ไร่นาสวนผสมเพราะว่ามันมีรายได้จริงครับแล้วทีเนี้ยพืชหมุนเวียนที่เราปลูกเนี่ยมันหลายอย่าง อย่างแรกเลยรายวันผมก็เป็นผักนะครับรายสัปดาห์ผมมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไผ่นี่สัปดาห์นึงผมเก็บ 2-3 ครั้งครับแล้วก็ฝรั่งเพื่อนๆทำฝรั่งรู้ดีครับ ถ้าอย่างผมไม่ได้ทำเป็นรุ่นผมห่อตลอดผมมีรายได้ตลอดครับสัปดาห์ละ2 ครั้งอย่างน้อยที่เป็นก้อนใหญ่นะครับไม่นับไปแบบขายเป็นรายวัน รายเดือนผมก็จะเป็นพวกผมจะมองไปเป็นมะพร้าวมากกว่ารายเดือนผมกล้วยก็แทบจะไม่ใช่รายเดือนจะเป็นรายสัปดาห์เหมือนกันเพราะมีเยอะ รายปีผมเนี่ย ใช้พื้นที่เยอะมากครับผมปลูกข้าว4 ไร่จากพื้นที่10 ไร่ ข้าวหอมมะลิครับรายได้นี่ต่ำที่สุดเลยครับจากการทำสวนทั้งหมดเลยทีนี้แนวความคิดผมคิดว่า ผมทำตรงนี้เนี่ยทำให้มันเป็นรายได้ แล้วการทำเกษตรเนี่ยมันต่อยอดได้ครับมันต่อยอดยังไงเพราะว่าคนมันต้องกินนะครับมันต้องกินต้องใช้ แล้วถ้าเราทำแบบปลอดสารต้องบอกกับเพื่อนลืมบอกไปครับว่าผมทำแบบปลอดสารคือไม่ได้ใช้สารเคมีโดยตรงกับ สวนผักแต่ผมจะมีการใช้เคมีแค่ปุ๋ยนะครับอย่างปุ๋ยเคมีหรือว่าผักสลัด ผักสลัดเคมีคือปุ๋ยเพราะปุ๋ยที่ใส่ผักสลัดไฮโดรเพราะผมทำในน้ำนะครับ เราจะไม่สามารถเอาขี้วัวขี้ไก่ไปแช่น้ำเอามาผสมได้มันต้องเป็นปุ๋ยของเขาเองแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายครับเพราะว่าปุ๋ยก็คือธาตุอาหารที่เขาให้ผักปรุงแค่นั้นเองครับไม่ต้องไปคิดมาก แล้วทีนี้ วิธีการจัดการเรื่องแมลง รถเยอะครับอยู่หน้าร้านเรื่องแมลงก็ผมมี2อย่างครับกับการฉีดไล่แมลงกับการป้องกันแมลงป้องกันแมลงก็คืออย่างผมทำผักสลัดเนี่ยผมจะทำโรงเรือนคลุมเลยโรงเรือนผมก็ราคาประหยัดครับไม่ได้ใช้มุ้งไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับใช้ไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละ ครับก็เป็นแนวทางครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากทำสวนแล้วให้มีคนมาดูมาชมอะไรต่างๆแต่เดี๋ยวบอกนิดนึงครับเพื่อนๆต้องถามว่า เวลาคนมาชมเรามีรายได้ไหมอันนี้บอกตรงๆนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นรายได้ทางอ้อมทางอ้อมยังไงเหรออย่างเวลา สมมุติว่าหน่วยงานเกษตรเนี่ยพา อาทิตย์นี้มีกลุ่มมากลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มปลูกผักแล้วกันเข้าสวนเราก็จะได้แค่ค่าวิทยากรหรือว่าเขาจะมีการให้ทำอาหารกลางวันทำเบรกเราถ้าว่างก็รับไปก็จะได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเกษตรกรที่มาดูงานของเราเนี่ย ต้องเข้าใจครับว่าเขามาดูงานเขาอยากมาเอาความรู้ เราก็ให้ความรู้เข้าไปแต่ว่า รายได้จากที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้หรอกครับแต่จะได้จากเกษตรกรบางรายที่มาแล้วเขาสนใจสมมุติว่าเขามาเห็นต้นไผ่ ไผ่ปลูกง่ายไหมเขาก็ถามผมก็อธิบายไปอย่างนั้นอย่างนี้เขามีพื้นที่ว่างที่สามารถทำได้เขาก็สั่งต้นพันธุ์เราเจ้าของสวนก็จะได้จากพวกต้นพันธุ์พวกนี้ฮะ เล็กๆน้อยๆจากที่การมาดูงานของเกษตรกรแต่เราอย่าคิดว่าทุกคนมาเนี่ยเราต้องได้รายได้จากเขาเราคิดว่าเราน่ะ ให้ความรู้กับเขาเพื่อเขาไปต่อยอด ผมมองตรงนั้นสำคัญกว่าครับเพราะผมคิดถึงตัวเองตอนที่จะทำสวนใหม่ๆเนี่ย บางทีเราไปเจอคนหลายแบบเนาะครับ ก็บางคนก็จริงใจบางคนก็ หวังจะขายของอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้ผมมีความคิดที่ว่า ถ้าเข้ามา ให้ความรู้เขาไปเถอะเขาทำได้เราก็ดีใจด้วยสำหรับปีนี้ก็ แค่นี้ฮะเวลาเขาประกวดก็มีพวกอย่างที่ว่านะฮะระบบการจัดการสวนปุ๋ยแนวคิดเครือข่าย บัญชีสำคัญครับก็ทำให้เขาดูว่าเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ยังไงจริงไม่จริงให้เขาดูแค่นั้นนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องรายได้ <laughs> เขมรพูดไทยรายได้ ไม่ต้องคิดว่ารายได้ต้องเยอะต้องอะไรหรอกครับแต่แค่ว่าเราอยู่ได้แค่นั้นเองอ่ะ แต่วันนี้ขออนุญาตนิดนึงพอดีไม่ได้เข้าสวนเนาะวันนี้ไม่มีรายได้เดี๋ยวขอขายของก่อนนะผมก็ต้องกินต้องใช้เนาะ นี่เลย ขออนุญาตวางก่อน นิดนึง นี่เขาฤาษีครับ คือผมอยู่หน้าร้านเนี่ยผมจะชอบทำตัวนี้มากเลยเขาฤาษีผมทำขาย อันนี้ผมขาย20 บาทหน้าร้านอันนี้25 บาทมันได้ทีเรนเซียด้วยก็พร้อมที่แขวนแต่แล้วทีนี้เพื่อนๆต่างจังหวัดที่สั่งผมมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมขายใน Facebook ผมกับชื่อสวนเนี่ยคนละอันกันครับ ถ้าเพื่อนๆค้นหาเจอเนี่ยผมก็จะตอบคอมเมนต์ยำลำบากหน่อยผมก็จะทำแอบๆหน่อย <laughs> อันนี้ฮะ20 บาท25 บาทแต่แล้วเวลาเพื่อนๆต่างจังหวัดสั่งเนี่ยผมก็จะจัดส่ง แต่การจัดส่งของผมเนี่ยผมก็จะคิดเป็นครั้งละ50 บาทแค่นั้นฮะ ก็บางคนก็ซื้อ200บวกค่าขนส่ง50 บาท250แค่นั้นฮะ สวยๆครับเนี่ยเดี๋ยวพาชมหน่อย ดูทีเรนเซียผมนะเนี่ย เป็นไง จริงๆเนี่ยผมมีการอนุบาลไว้หลังร้านผม พอมันสวยเนี่ยผมค่อยเอามาขายข้างหน้ามันยังไม่สวยผมแอบขี้เหร่ไว้หลังร้านก่อนมันสวยก็เอามาขายเดี๋ยวดูหน่อยครับว่ามีแบบไหนบ้างสนใจ inbox มาได้นะครับผมขาย